พูดคุยกันเลยคุณประมวลพงษาวราเดชสสประจวบคีริขันรองขุนหน้าพักประชาธิปัตย์คุณประมลวะ وب, อะะมลอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณประมวลค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตั๊กคุณกวางครับและท่านผู้ชมที่รัท่านครับสวัสดีครับเริ่มแล้วนะคะวันนี้วันที่3นะคะในส่วนของพักประชาธิปัตย์เตรียมขุนพลในการอภิปรายไว้ยังไงและตัวคุณประมวลเองอภิปรายด้วยไหมคะรอบนี้ คือเราได้ประชุมวางแผนกันในการวิพายวิจรประมาณของปี2องพันะครับเพียงคนไว้เรียบร้อยนนประมาณสิประมาณส5่6ห้าสิบกคนนะท่านครับอันนี้ของประชาธิปัตย์อย่างเดียวใช่ไหมคะประชาธิปัตย์ได้กี่ชั่วโมงครับรอบนี้ได้สองร้อยนาทีครับสองร้อยนาทีก็ประมาณสามชั่วโมงสามชมงสามชั่วโมงยี่สิบค่ะมีเจาะไปกระทรวงไหนเป็นพิเศษไหมคะคือเราให้แต่ละคนเนี่ย ในวาระหนึ่งในวาระประกาศนี้เราต้องให้แต่ละคนนี้อภิปรายในภาพรวมระดับประเทศคพราปัญหาของรัฐบาลปี2567เนี่ยมันมีปัญหาอะไรปัญหาแรกหนึ่งความราช้าของรัะมาณนะครับก็ตั้งรัฐบ,บาลประยุทธ์ท่านทําไว้ตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะครับและวันชุดปัจจุบนันท่านนายกเศรษฐก็ได้มาเพิ่มเติมระมาณขึ้นมาอีกหน่อยเป็น3.48ล้านล้านจาก3.3กว่านะแล้วก็เข้ามาช้า เพราะนั้นการใช้ประมาณในปีสองพนรอหกสิบ็ดนี้ใช้เวลาสีเดือนเองเพราะนั้นการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในการลงทุนโครงการต่างๆมันยากเพราะฉะนั้นจะสร้างคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมันก็จะชาไปด้วยเพาหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ต้องพิจารณาแล้วว่าประมาณแต่ละส่วนเนี้ยก็ส่วนใหญ่มันไม่จงเจต,ตนารมที่จะพี่น้องอยู่ดีกินดีขึ้นเนี่ยไม่ว่าการสร้างคุณภาพชีวิตการแข่งขันทางการค้าไม่ว่าเอสเอ็มอีหรือภาคเกษตรกรรมอะ ของกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาประมาณปี67โดนลดไปเลยนะครับตาตุกว่าเพราะฉะนั้นคุณประมวลก็จับตาดูกระทรวงเกษตรเป็นพิเศษในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามนนคือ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 ในภาพรวมนะในในภาพรวมของประเทศอะ่ะคือ<ม>ถ้าเราไม่เราไม่สร้างการแข่งขันทางด้านเกษตรเนี่ยคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรไม่มีการดีขึ้นเลยการแข่งขันทางด้านเกษตรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มนี่คืออะไรคือหนึ่งต้องมีแหล่งน้ําดีมีเทคโนโลยีในการไปแข่งขัน เพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรของเราก็ล่าาหลังอยู่ตลอดร,ราคาสินค้าเกษตรก็ตกต่ําอยู่ตลอดเพราะนั้นเราต้องสร้างมูลค่าเพิ่มทางด้านเกษตรและพี่น้องเกษตรกรโดยไม่ว่ามีการชนประานหรือเทคโนโลยีเข้าไป,ไปเสริมเพื่อสร้างราคาสินค้ามันสูงขึ้นเพื่อราคาสินค้ามันสูงขึ้นผลผลิตพี่น้องเกษตรก็ลืมตาปากได้และว,วัตถุดิบที่เอามาทําเป็นอาหารสัตว์หรือไปทําอะไรเพื่อปัจจัยในในบูรณาการต่อไปก็สูงขึ้นสูงขึ้น พวกที่ประกอบการทาธุรกิจต่างๆต่างภาคเกษตรไม่ว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ราคาดีขึ้นค่าแรงก,ก็ต้องเพิ่มขึ้นเพราะน่หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องประยาชวนจะลืมตาปากได้ถ้าอยู่ลักษณะอย่างนี้ประเทศไทยก็อยู่อย่างนี้ตลอดอทา่าน เพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรเดี๋ยวคงจะได้มีการอภิปรายที่เห็นภาพมากกว่านี้ด้วยนะคะทีนี้คุณประมวลขอถามนิดนึงว่าเห็นคุณสันเพชรเนี่ยพูดถึงเรื่องของงบกลางที่มออีการเพิ่มงบกลางมาเพิ่มจากปีก่อนด้วยนะคะทีนี้คําถามก็คือว่างบกลางอ่ะทำไมถึงมีการตรวจสอบที่มันยากกว่างบปกติคะคุณประมวลพออธิบายได้ไหมคะคือคืองบกลางนี่มันไม่ได้ผ่านคณะกรรมการของสาภาหรือวุฒิสาภาเวลาตรวจสอบนอะครับนะเพราะว่ามันไม่ได้มี ตัวเลขว่าต้องเอาไปทํานู่นทานี้นะฮะเพราะมันเขียนงบก,กลางตั้งก้อนอนะอย่างนี้หกหมื่นกว่าล้านเวลาจะไปใช้ทำอะไรก็ไม่ตอนมาชี้แจงเราแค่ตั้งตัวเลขไว้แค่นั้นนะครับ <ắng. S 2> เอาไปใช้อะไรใช้อะไรมันไม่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 มีรายละเอียดแต่โครงการอย่างอ,างอื่นนี่มันมีรายละเอียดตรงนี้สองพันล้านไปทําถนนตรงนี้ห้าสิบล้านไปทําแหล่งน้ําตรงนี้นี่ไปจ่ายค่านุนค่านี้นี่นี่คือคือในเรื่องงบประมาณมันไม่มีพอมันไม่มีปุ๊บนี่นายกก็สามารถจะใช้งบกลางนี้ ก็ตามลักษณะการในรูบกลางนี้เอาเอาไปใช้ได้ทุกอย่างตามระเบียบของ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 ราชการนะครับแต่ผมคิดว่าถ้ามีความรู้สึกใจนะเพราะมองในรบปกลางนี้ส่วนใหญ่มันเป็นเดือนเดืนมีบําเหน็จบํานาญมีค่าชดเชยสินราคาสินค้าเกษตรตกต่ำก็ชดเชยสมัยก่อนมมก็ลืมิเตอรเกนเอาไปจ่ายค่าวัวค่าหมูค่าอะไรหลายหลายอย่างแต่ว่ามันไม่สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นว่าเอาไปทําอะไรไว้แต่แตก็ต้องการการชี้แจงอยูอ่ดี ถูกต้องไหมครับก็ต้องการการชี้แจงอยู่ดีว่าจะเอางบกลางไปใช้อะไรบ้างนอกเหนือจากที่เป็นรายจ่ายประจาอยู่แล้วอ่าที่จริงผมว่าผมว่ารายจ่ายประจํานี่น่าจะแยกออกไปเลยครับนะครับบำเหน็จบํานาค่าเดือนค่าอะไรก็น่าจะแยกไปไปใช้งบกลางงบกลางนี่น่าจะเป็นลบฉุกเฉินครับในมุมมองของผมนะเพราะฉะนั้นประชาธิปัดอภิรายเรื่องงบกลางด้วยไหมคะงบกลางก็คงมีอธิปรายว่าในการตรวจสอบในการอะไรนี่ตรวจสอบยากเหมือนกับที่เช็คเปล่าอะไระ อยากให้เรา,าจับ <ผม S 1> ตาอะไรในการอภิปรายครั้งนี้ของประชาธิปัตย์ไหมครับเพราะแน่นอนว่าปรับโฉมใหม่หัวหน้าพักคนใหม่กรรมการบริหารพักชุดใหม่หลายคนจะจับตามองเป็นพิเศษเพราะหลายคนบอกว่าประชาธิปัตย์มักจะโดดเด่นในเรื่องของการอภิปรายแต่มารอบนี้หลายคนก็กังวลกลัวว่าเอะจะมีการถนอมน้ําใจหรือเปล่าเพื่อเขื่อไว้ในเรื่องของการร่วมงานกับรัฐบาลในอนาคตคืออย่างนี้ผมอยากเรียนคุณนักนกลุมางว่าเมื่อก่อนเรามีพักการเมืองแค่ไม่กี่พักมีประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเพื่อไทยเป็นขวายรัฐบาลเราก็เป็นขวายค้านเราเป็นขวายรัฐบาลเพื่อไทยก็เป็นขวายค้านพรรคอื่นๆมันมีน้อยมากครับ <c oughs> เพราะฉะนั้นความโดดเด่นของประชาธิปัตย์ความโดดเด่นของพรรคเพื่อไทยมันก็มีอยู่ประจำเมื่อเมื่อสมัยก่อนนะครับ <c oughs> แต่มาหลังนี้ก็พรรคการเมืองก็มีหลายพรรคเพราะฉะนั้นการแข่งขันทางด้านการเมืองไม่ว่าการเลือกตั้งอะไรก็มันมีสูงขึ้นเพราะฉะนั้นการแบง่งฝักการแบ่งฝักไฟมันก็มีรากหลากหลายขึ้นของแต่ละพรรค แต่ท่านหัวหน้าพักประกาศไว้แล้วตั้งแต่วันที่9ที่วันการเลือกตั้งว่าพักประชาธิปัตย์จะทำหน้าที่ขวายขานร100้อยเบอร์เซ็นจะทำอย่างเข้มแข็งแล้ว3 4 5คุณทักคุณกวางคอยดูว่าพักประชาธิปัตย์จะทำหน้าที่ขวายขานอย่างเข้มแข็งในร้อยเปอร์เซ็นนะครับนี่คือเป็นผลที่จะประจักษ์โดยที่เราไม่ต้องพูดว่าเราจะปฏิบพนอมหรือเราจะทำอะไรเพราะนั้นเราทำหน้าที่ขวายขานให้ดีที่สุดนะครับแล้วค่อยดูวันที่3วันที่4ที่5ว่าประชาธิปัตย จะดาเนินการอย่างไรครับคุณตั๊กคุณบางครับ5 6ขุนพล, <6 S 2> ลที่เตรียมเอาไว้หลายคนก็รอดูจริงๆนะคะทีนี้อีกเรื่องหน,น,นึ่งเมื่อวานนี้ในส่วนของพรรคเพลื่อไทยก็มีหลายคนนะคะที่ออกมาเหมือนบอกขอความร่วมมือได้ไหมว่าฝ่ายค้านาไม่พูดเรื่องของคุณทักษิณได้ไหมเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณทีนี้ในการประชุมของพรรคร่วมฝ่ายค้านเองเมื่อวานเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้ไหมคะแล้วไปโยงกับเรื่องงบยังไงคะคือเมื่อวานผมเข้าไปประชุมประมาณชั่วโมงเศษๆนะผมก็ให้ท่านสสอีกท่านประชุมเพราะผมต้องไป <ๆ S 1> ประชุมสสพักประชาธิปัตย์นะพอเราเตรียมพร้อมแล้วก็ไปไปจัดสรรหรือไปคุยกันว่าเราจะคุยเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรจะชัดเจนตรงไหน,นแต่เราไม่ได้พูดถึงท่านทักษิณน,นะท่านนายกทักษิณเราไม่ได้พูดถึงครับจากี่การประชุมกันเดีเมื่อวานเพราะว่าเราพิจารณาประมาณนี้เราจะพิจารณาในเล่มนะนะครับอ่านถ้าถ้าคนจะพูดถึงต้องพูดถึงกระทรวงยุติธรรมต้องพูดถึงตรงนู้นตรงนี้ว่ามันเป็นอย่างไรเพราะตามหลักการพิจารณาเพราะเราไม่ใช่พิปลายไม่ไว้วางใจใช่ไหมท่าน อะไรก็ตามตาที่โยงไปเกี่ยวกับตัวเลขและงบประมาณเท่านั้นถูกไหมคะใช่ใช่ตัวเลขก็ประมาณแล้วว่าคุณสร้างงบประมาณแล้วนี่คุณทําความสุขให้ประชาชนไหมหคุณแถลงนโยบายไว้ในสภาคุณทํำไหมครับคุณทําเสร็จแล้วสามารถตรวจสอบได้ไหมว่าโปรง่งใสหรือไม่โปร่งใสและสัมผัสผลไหมครับเช่นสมมุตินะหลายคนอาจจะตั้งคําถามว่าคุณทักษิณ รักษาตัวอยู่ที่ชั้นสิบสี่มันเป็นงบประมาณของกรมาธรรม์ใช้มากน้อยขนาดไหนแล้วมันเหนือกว่านักโทษคนอื่นๆไหมแบบนี้ประเทศปัดเตรียมจะอภิปรายเรื่องนี้ไหมครับอย่างคุณชยชนะเตรียมไว้ไม่เอ่ยเมื่อวานคุณนาชนะสัมภาษณ์ว่าเขาจะพูดเรื่องพบกลางจะพูดเรื่องในพบท้องถิ่นครับนะครับเรื่องอนโยบายของรัฐบาลนะครับแต่ในที่ท่านเป็นประธานกรรมการตํารวจว่ามีคนร้องเรียนท่า,า,ทานก็ต้องทาหน้าที่ของท่านตามกฎหมายและการปฏิบัติ นะครับเพราะว่าเราอยู่ส่วนไหนกรรมธิการของสภาก็ต้องทําตามเพราะในกรรมธิการสิบห้าคนนี้ไม่มีทักษะมีแต่พวกครับที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติแก้แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนอเพราะฉนั้นกรรมธิการเข้าไปเราต้องต้องรู้กฎระเบียบร,รู้หน้าที่ของเราว่าเราจะต้องดาเนินการอย่างไรในแต่ละคณะการทับค่ะค,คุณประมวลทีเนี้ยเออสมมุติว่าทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ย เอาละฝ่ายค้านก็มองในเรื่องของตวงบประมาณเปรียบเทียบกับปีก่อนหกเจ็ดหกเป็นยังไงทีนี้ถ้ารัฐบาลเขาบอกว่าแต่งบปี6กเ็เนี่ยมาตั้งแต่ยุคของบิ๊กตู่แล้วนะตั้งแต่พลเอกประยุทธ์แล้วที่ท,ที่วางงบประมาณเอาไว้ไอ้ตรงนี้จะจะต้องมีการอภิปรายยังไงต่อคะคือมันก็ออก,การอภิปรายก็กของท่านรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านทําไว้ตั้งแต่วันที่1ิบมกราคมหกอ่ะครับตอนนั้นมันสามจุดสามท่าผมจำไม่ผิดนะนะหลายปีมาแล้วครับ ครับปเบียบเรียบร้อยแล้วทีนี้รับใหม่เข้ามาท่านเศรษฐาปรับใหม่เป็นสามจุดสี่แปดล้านล้าน<ม>อ่าสามจุดสี่แปดล้านล้านนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีรถอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับผมโครงสร้างพื้นฐานก็น้อยจะส่วนใหญ่จะเป็นงบประจำ<ม>นะครับอย่างเช่นยาเสพติดเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลต้องต้องมีแนวนโยบายที่จะดําเนินการให้ให้เด็ดขาด นะครับโดนางนการเด็ดขาดจัดผู้เสพก็ผู้เสพผู้ขายก็ผู้ขายไม่ใช่มีสามเม็ดก็ถือยาสามเม็ดหน้าเม็ดโชว์เจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจก็ไม่มีความสามารถที่จับได้เพราะนั้นชัดตัวนี้ต้องชัดเจนตรงไหนจะเอาไปบําบัดก็ต้องหาสถานที่บําบัดให้ชัดเจนตรงไหนจะเข้าเป็นผู้เป็นผู้ขายก็ต้องเอาไปให้ชัดเจนด้วยผมว่าถ้าสภาพอย่างนี้พี่น้องประชาชนทุกหย่อมหน้าครับมีความละอายกับกับเรื่องยาเสพติดมากอ่ะ ไม่รู้เขาจะพูดอย่างไรเราไปตรงไหนก็โดนที่น้องประชาชนร้องเรียน<ะ>ผมคิดว่าทุกๆุกรัฐบาลไม่ว่าใครผมเป็นก่อยค้านว่าผมอยากสนับสนุนแต่ไม่ใช่ใช้ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ<ะ>ผู้เสพก็เราไปสร้างสถานที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยไปสร้างสถานที่ดิตรงไหนหรือจะเอาสถานที่การตรงไหนเป็นผู้เสพไปเลยแล้วตั้งงบประมาณไปเพื่อดูแลตรงนี้<ะ>อย่างนั้นก็พอไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ปล่อยก็ไม่เสพต่อ นะครับตรงนี้เป็นเป็นอันตรายเป็นความมั่นคงหัวที่ชาติที่จะแก้ไขคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนยากที่สุดนะคุณดัชคุณวางครับครับถาตรตรงครับคุณประมวลประชธิปัตกรอบนี้จะมีหมัดเด็ดไหมเพราะว่าหลายคนกังวลว่ากวนว่าอ่ะไม่ใช่อภิปรายไม่ว่วบางทายด้วยเป็นแค่อภิปรายงกแถมมาต้นปีช่วงปีใหม่อีกหลายคนกลัวว่ามันจะจืดรัฐบาลก็อยู่มาแค่สามสี่เดือนเองประชธิปัตเตรียมหม,มัดเด็ดอะไรไว้ไหมครับว่าเดี๋ยวรอดูเลยครับตรงนี้ก็รอดูแต่ผมก็เหมือนกับคุณ ว่านะครับเพราะว่าพีหนาปีใหม่ด้วยอะไรเรืยหลายอย่าง,งแล้วรัฐบาลก็ก็อยู่แค่สามเดือนเองอันที่ที่สามสี่เดือนที่ดําเนินการมานะเพราะนั้นเราก็ต้องมีข้อมูลก็อาจจะกระทบกระทั่งบ้างธรรมดาในหลักการอภิปรายของปบระมาณต่างๆ อาจจะเปรียบเทียบนะฮะว่ารัฐบาลนี้เป็นอย่างนี้รัฐบาลนั้นเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอะไรก็กคงมีตัวนี้บ้างอนะ่ะสุดทัายคือความครับครับแล้วแบ่งกับก้าวไกลยังไงค<ไ>ะเดียยเด๋ยวรอพวกเราก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวรอดูจริงๆว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะคะเออทีนี้ในส่วนของเอ่อการจับผิปลายเนี่ยต้องแบ่งกับก้าวไกลยังไงคะในเรื่องของตัวประเด็นนะคะคือทั้งตัวประเด็นเราก็ต่างเราก็มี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 เป็นเป็นเป็นเซ็กชันอะเป็นเป็นช้อยช้อยว่า หนึ่งประเด็นนี้ประเด็นนี้แล้วแต่ละพรรคก็ไปหากันเราไม่ได้บอกไม่ได้แบ่งว่าคุณต้องพูดเรื่องนี้เราพูดเรื่องนี้เราพูดเรื่องนั้น <c oughs> เพราะว่าแต่ซ้ำกันได้เหมวอากระทรวงมหาดไทยก็ยแล้วแต่ก้าวไกลจากพิพายยังไงประชาธิปัตย์ก็พิพายได้ใช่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  <c oughs> แต่แต่เราก็แบ่งหบหบู่กันว่าเออตรงนี้ตรงนี้เราก็ดูความสําคัญแต่ละพรรคเขาอาจจะดูว่าพรรคผมอาจจะมองด้านนี้ด้านนี้พรรคก้าวไกลเขาอาจจะมองด้านนี้ด้านนี้บางทีอาจมองคนละส่วนกัน ใครอยากิปลายขึ้นนําคะของภรคระชาธิปัตย์อะค่ะรองเจ้าคณะธิปัตยท่าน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 จุลินนะท่านหรเปล่คุณจุลินนะฮะขาประจําเพราะว่าหัวหน้าพักไม่ได้อยู่ในสภาด้วยงั้นหัวหน้าพักคนใหม่คุณเฉลิมชัยเน้นย้ําอะไรเป็นพิเศษไหมครับเน้นย้ำเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ท่านบอกแล้วว่าเราทําหน้าที่ฝ่ายขานเราต้องทําให้เข้มแข็งนะเราต้องเข้มแข็งเราทำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเราได้ประกาศแล้วเพื่อให้สื่อมวลชนทุกสํานักนี่ได้เห็นว่า เราเป็นหน้าที่ทําหน้าที่ฝ่ายค้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเราไม่ได้ทําหน้าที่เพื่อรอจังหวะอะไรทั้งสิ้นนี่คือหัวหน้าพักได้สั่งการไว้ตั้งแต่วันเลื่อกตั้งหัวหน้าพักเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาแล้วสสทุกท่านก็รู้เจตนาว่าเราต้องทําอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ครามนี้เนี่ยเราได้คุยว่าอย่าไปอภิปรายไม่ว่า้วางใจกันนะในมันก็อาจจะล้าไม่บ้างอะไรกันบ้างเพราะว่าวันนี้เราอภิปรายว่าประมาณเพื่อรับหลักการวาระหนึ่ง บอเข้าวาระสองก็ตั้งกรรมธิการนะครับเพื่อมาพิารณาอีกเจ็ดสิบกว่าคนแล้วมาเข้าวาระสามเพื่อเพื่ออนุมัติเพื่อลงมติแล้วประธานรัฐสภาส่งประธานส่งให้นายกนายกก็การบังคับทูลเพื่อลงพระบรมัยไทยแล้วใช้ใช้สามสี่เดือนเองก็สี่ห้าเดือนก็สิ้นปียประมาณแล้วท่านค่ะค่ะาสามสิบกันยาก็สิ้นปียประมาณค่ะก็คิดว่าอาจจะต้องเร็วด้วยนะคะเรื่องงบปีหกเจ็ดนะคะเพราะว่าราช้ามานานแล้ว คุณประมวลขานอกจากจับตาดูเรื่องของการอภิปรายอะเดี๋ยวรอดูเช้าตั้งแต่เช้าวันนี้เลยทีนี้ขอถามเรื่องพักประชาธิปัตย์อีกนิดนึงว่าเมื่อกี้นี้ไม่พอเราได้หัวหน้าพักกับกรรมการบริหารพักชุดใหม่มาเนี่ยยืนยันว่าเป็นฝ่ายค้านอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมทีเนี้การทํางานในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่มีการเลือกตั้งมาใหม่เนี่ยค่ะการทํางานเป็นเอกภาพมากน้อยแค่ไหนคะตอนนี้ในพักหมายถึงในพักจะเลือกตั้งหัวหน้าหรือเลือกตั้งผู้แทนเลือกเลือกตั้งในพักประชาธิปัตย์เองค่ะเพราะว่าก่อนอันนี้มี ไม่ว่าหลังหลังจากเลือกตั้งหัวหน้าหรือเลือกตั้งผู้แทนราษฎรมาหลังเลือกตั้งหัวหน้าพักค่ะอ๋อหลังจากหัวตั้งหัวหน้าพักพวกเราได้ดําเนินการเพื่อแก้ปัญหานต่างๆเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างพวกเรารับฟังแต่อขอให้พักมีเอกภาพก่อนครับสอสอพักทุกคนถ้ามีอะไรก็ต้องไปคุยในพักอย่าออกมาคุยนอกพักพวกเราทุกคนพร้อมที่จะรับฟังติชมชี้แนะไปคุยกันในพัก แล้วเราจะแก้ปัญหาสร้างความมีกัภาพในพักได้ครับได้แต่ถนะ้าเห็นข่าวช่วงหลังยังได้หัวหน้าพักก็ข่าวอาจจะลดน้อยลงไปหน่อยว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นให้พวกผมทํางานก่อนได้ครับสี่ปีข้างหน้าถ้าว่าทําไม่ดีอะไรไม่ดีเลือกหัวหน้าพักเข้ามาใหม่เมื่อเลือกผู้บริหารเข้ามาใหม่นะครับอย่าไปยึดติดถ้าเรายึดติดเนี้ยพักจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอืมนะพักจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นให้โอกาสทุกคน ไม่ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นไหนมาแสดงความคิดเห็นกันในพักโดยเฉพาะที่เป็นสอสอผู้แทนรัษฎร25ท่านเนี่ยเข้ามาคุยกันในพักจะที่จะชมที่ผมกล่าวมาแล้วข้างตน้นถ้าเราไปออกสื่อเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรในพักเกิดความแตกแยกความสามัคคีใช่ไหมความคิดความเห็นมันแตกต่างกันได้แต่อุดมการณ์ของพักต้องไปทางเดียวกันรเราจะสร้างพักสร้างบ้านเราไว้อย่างไรเราไปแล้วเราจากไปแล้วรุ่นใหม่เข้ามานี่ จะดูแลรักษาบ้านเราต่อได้อย่างไร<า>นี่คือความความสําคัญในอุดมการ์ของพรรคได้ครับได้ค่ะ,ค,ะค,คนะใหม่มาคนเก่าอาจจะยังอยู่หรือออกไปแต่ยังไงอุดมการ์จะต้องคงไว้เดี๋ยวรอดูสําหรับโฉมใหม่ประชธิป,ปัตให้เวลาทางานขอบคุณคุณประมวลรองหัวหน้าพรคสำหรับการเข้าสายกับเราวันนี้ครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะคุณประมวลคะ่ะ